สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมนูนี้โดน สำหรับวันนี้เมนูที่จะนำเสนอท่านผู้ชมนั่นก็คือ ไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ ว่าแล้วไปดูขั้นตอนการทำดีกว่าจ้า เริ่มจากขั้นตอนการทอดไข่เยี่ยวม้า เดียนเลือกใช้น้ำมันมะพร้าวตราแมเนเจอร์ ใส่น้ำมันให้เต็มกระทะ รอน้ำมันร้อน แล้วก็ใส่ไข่เยี่ยวม้าผ่าครึ่ง 2 ฟอง ทอดจนกว่าไข่จะมีสีเหลืองทองนะจ๊ะทุกคน จากนั้นก็ใส่ใบกะเพรา 1 กำมือ ทอดจนกว่าใบกะเพราจะเปลี่ยนสีแล้วก็ตักขึ้นได้เลย ไปต่อที่ขั้นตอนการผัดกะเพราหมูสับกัน เริ่มจากใส่พริกกระเทียมโขลกหยาบ 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ใส่หมูสับไป 100 กรัม ผัดจนหมูสุก แล้วเริ่มปรุงรสด้วยซอสปรุงรส 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา พริกไทยป่น 1 ช้อนชา ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากัน ให้มันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมู สัมผัสถึงความหอม จากนั้นก็ใส่ใบกะเพราและพริกเล็กน้อย เพิ่มสีสันหน้าตากะเพราให้น่ากินยิ่งขึ้น ผัดจนใบกะเพราเริ่มนิ่มเลยนะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตบท้ายด้วยการตกแต่งจานให้สวยงาม ตักกะเพราหมูสับวางบนไข่เยี่ยวม้าที่ได้เตรียมไว้ เพิ่มความน่าทานด้วยใบกะเพรากรอบไปอีก หุย ดูดีอะเลยค่ะ น่าอร่อยสุด หิวมาก ขออนุญาตไปเข้าครัวทำกินอีกรอบก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์เมนูโดนๆอย่างไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ ให้ทุกคนได้ดูกันด้วย